ท่านพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ก็มาฟังที่ปฏิบัติ ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำธรรมะเบาๆซึ่งเหมาะสำหรับชาวบ้านที่จะนำไปปฏิบัติ แต่ว่าพระก็ควรจะรู้ ถ้าพระเณรไม่รู้ ญาติโยมไม่ถามตอบไม่รู้ก็ซวยแล้ว คือว่าวันนี้ก็จะขอพูดถึงทิศที่สี่ ทิศที่มีหกทิศ 4 5 6 วานว่ามาสามทิศ อุตรทิศ ก็คือทิศเบื้องซ้ายและทิศอุดร ได้แก่มิตร สหาย องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่า เราก็ควรจะปฏิบัติกับมิตรสหายด้วยสถานห้าเหมือนกัน คือหนึ่งให้ปัน เพราะให้ปันนี่หมายถึงว่าให้สิ่งของที่เรามีอยู่คือมิตรสหาย ให้เฉพาะในสิ่งที่ควรให้ สอง เจรจาถ้อยคำไพเราะกับเพื่อน สามประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ สี่ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ ห้าไม่แกล้งกล่าวให้คลาดจากความเป็นจริง มีการคบหาสมาคมซึ่งกันและกันนี่ การจะเป็นมิตรสินดี มีศัพท์โบราณเขาว่ายังไงพอจะนึกออกหรือไม่สมัยเป็นนักเทศน์มีเรื่องเยอะแต่เวลานี้มันลืมซะหมดแล้ว ถ้าว่าถ้ารักกันก็จงอย่าขัดใจกันรักนั้นจึงจะถาวรก็อย่าง ทีนี้ลักษณะข้อหนึ่งท่านบอกว่าควรให้ปัน คือหมายความว่าถ้าเพื่อนของเราขาดแคลนอะไรแล้วก็ให้การให้สิ่งใดกันนี่ มันเป็นเสน่ห์ใหญ่จริงๆ ที่หมายความว่าน้อมช่วยการสงเคราะห์ให้ตามธรรมดาเขาบอกเศรษฐีก็สามารถจะขาดไฟได้ ฉะนั้นเมื่อความขัดข้องใดๆสำหรับมิตรสหายมีขึ้นถ้าเสียงนั้นไม่เกินวิสัยที่เราจะสงเคราะห์ได้ และก็เห็นว่าสมควร เราก็ควรจะให้ แต่ว่าเพื่อนไป ถ้าหากว่าเพื่อน ย่องไปเล่นการพนันเสียเนี่ยไม่มาเขายืมสตังก็ไม่ควรจะให้ แล้วเพื่อนติดเหล้าเมายาย้ำเปมาขอสตังไปกินเหล้าเมายาเนี่ยควรจะเบี่ยงบ่าย ถ้าให้ก็ให้ประเภทเสียไม่ได้คือกันมันญาติแต่จะให้บ่อยนักไม่ควร สำหรับการเจรจาไพเราะนี่ มันเป็นเสน่ห์ใหญ่อีกเหมือนกัน ตามโบราณท่านว่าอย่างไงท่านบอกคนจะดีหรือจะชั่วอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหา หมายความว่าเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ปากพูด ถ้าปากของเราพูดดีพูดไพเราะมันก็เป็นที่รัก น่าฟัง เป็นที่ชอบใจในการรับฟัง ถ้าเราพูดไม่ดีนี่ดีไม่ดีของราคาถูกมันก็เป็นของราคาแพง ควรจะได้มันก็ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าจะรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันแล้วก็ควรจะพูดไพเราะอ่อนหวานเป็นที่ชื่นใจของเพื่อน และสามประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ หมายความช่วยเกื้อกูลแก่เพื่อน ในทางที่เป็นประโยชน์ก็หมายถึงว่าถ้าเขาขัดข้องในแรงงานใดๆหรือขัดข้องในปัญญา ช่วยการแนะนำช่วยกิจการงานของเพื่อน อันนี้ก็เป็นเสน่ห์เป็นปัจจัยให้เกิดความรัก สี่ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ คำว่าตนเสมอในที่นี้ก็หมายความว่า ไม่ยกย่องเพื่อนสูงเกินไปจนกระทั่งเพื่อนเอียน หรือที่ภาษาชาวบ้านภาษาโบราณก็คลื่นไส้ หรือว่าไม่ทำไม่กดเพื่อนไม่ลบหลู่เพื่อนเห็นว่าต่ำกว่าคุณตน ทำเป็นตนเสมอกันคำว่าเพื่อนนี่มันต้องเท่ากัน ยังไงก็เห็นว่าเพื่อนจะมีความรู้ขนาดไหนจะมีฐานะขนาดไหนจะมีสติกุลขนาดไหนไม่สำคัญ ในเมื่อมีความเป็นเพื่อนกันแล้วก็ต้องทำว่าเรากับเขาก็แค่กันเสมอเสมอกัน มองดูไม่ลักลั่นเป็นที่ชื่นใจของเพื่อนนี่ก็เป็นเสน่ห์ใหญ่ ห้าไม่แกล้งกล่าว คือหมายไม่แกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงก็หมายความว่า เราเป็นเพื่อนกันนี่มันก็ต้องฝากความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ตรงไปตรงมาเสมอสำหรับเพื่อน แต่ความจริงเพื่อนที่ดีนี่เขาสามารถจะชีวิตเขาแลกได้ ยอมตายแทนเพื่อนกันได้นะจะว่าแต่พูดเลย แม้แต่ร่างกายเขาก็ยังเสียสละกันได้ ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำอย่างนี้สำหรับการคบมิตรสหายคือคบเพื่อน ก็เรามานั่งพิจารณากันดูว่าถ้าเราทำอย่างนี้หรือถ้าคนอื่นเขาทำกับเราแบบนี้ ถ้าเพื่อนประพฤติตนกับเราแบบนี้เราจะรักเพื่อนหรือว่าเราจะเกลียดเพื่อน น้ำใจของเราเป็นยังไง ลองคิดดู ถ้าเราพอใจ เพื่อนของเราก็พอใจเหมือนกัน ถ้าเราขาดอะไรเพื่อนให้ มองมุมกลับ เราจะรักเพื่อนหรือว่าเราจะเกลียดเพื่อน ถ้าเพื่อนพูดกับเราด้วยวาจาไพเราะสนอโสตเราจะรักเพื่อนหรือว่าเราจะเกลียดเพื่อน ถ้าสิ่งใดที่มันมีความจำเป็นเกิดขึ้นต้องอาศัยซึ่งกันและกันเขาก็พยายามช่วยเหลือทุกอย่าง เราจะรักเขาหรือเราจะเกลียดเขา ถ้าหากว่าเขากับเราเขาไม่เคยดูถูกดูหมิ่นเราคิดว่าเรากับเขาเสมอกันเสมอ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนตัวของตัวเองเราจะมีความรู้สึกยังไง แล้วเขาพูดอะไรก็ตามเขาพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงเสมอไม่ปิดบังอำพราง เราจะมีความรู้สึกยังไง เนี่ยการทุกอย่างนี้เราต้องเอาใจเราเป็นเครื่องวัด ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงแนะนำสำหรับฆราวาสที่จะพึงปฏิบัติกับเพื่อนอย่างนี้ ท่านเห็นว่าเกินกำลังไหม ถ้าทำได้จะดีหรือไม่ดีก็โปรดคิดพิจารณาเอา ต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บรรดามิตรสหายและเพื่อน เมื่อได้รับการบำรุงคือปฏิบัติอย่างนี้กับเราแล้วเธอก็จะต้องปฏิบัติตอบสนองด้วยการห้าอย่างเหมือนกัน คือหนึ่งรักษามิตรผู้ประมาทแล้ว เดี๋ยวยังมาอธิบายนะ แล้วก็สอง รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว สามเมื่อมีภัย เอาเป็นที่พึ่งพำนักได้ สี่ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ ห้านับถือตลอดถึงวงตระกูลของมิตรแม่ ดูเราทำดีเขาหน่อยก็ให้ใหญ่ นั่นหนึ่งรักษามิตรผู้ประมาทแล้วก็หมายความไอ้ความประมาทพลั้งเผลอนี่มันเป็นของธรรมดาของ ถ้าเราจะผิดพลาดอะไรไปบ้างบรรดา เขาก็ต้องพยายามเข้าป้องกันทันที นี่เพราะอาศัยความดีที่เราให้กับเขา ถ้าสองรักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้วสมมติว่าถ้าเรานอนหลับ หรือว่าเราไปทางไหนมาไหนกลับมาช้าเกินไป ถ้าอันตรายไม่จะพึงเกิดกับทรัพย์สินของเรานี่ เขาพร้อมที่จะรักษาไว้ให้ช่วยป้องกันไว้ให้ถ้าอันตรายจะพึงมี แล้วก็สามเมื่อมีภัย เอาเป็นที่พึ่งพำนักได้หมายความถ้าที่นี่มันอยู่ไม่ได้เราจะไปอาศัยเมื่อไรในเพื่อนเขาพร้อมเขารับ ห้าไม่ละทิ้งไม่ยามวิบัติถ้าหมดตัวเมื่อไรอาศัยกินได้ทันที ข้อสี่นะแล้วก็ห้านับถือถึงวงตระกูลของมิตรนี่จริงเรื่องจริง ถ้าเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเราแบบนี้สมมติว่าถ้าเขาดีกับเราแบบก่อนถ้าเราก็ต้องตอบสนองเขาแบบนี้เหมือนกัน เป็นอันว่าต่างคนต่างไปปฏิบัติกันระหว่างมิตรต่อมิตรเพื่อนต่อเพื่อนแบบนี้ ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำมานี่ ท่านช่วยกันคิด ว่าดีหรือไม่ดี มันจะเป็นเหตุของความสุขหรือมันจะเป็นเหตุของความทุกข์ก็ลองช่วยกันคิดด้วย ขอฝากไว้ ต่อไปก็มาพูดกันถึงทิศที่ห้า ทิศที่ห้าที่เรียกว่าเหทิมาทิศ คือทิศเบื้องต่ำได้กับบ่าว ท่านบอกว่าบ่าวไพร่นี่นายก็ควรจะปฏิบัติ คือควรจะกระทำตนแบบนี้คือหนึ่ง ด้วย จัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง สอง ให้อาหารและให้รางวัล สามรักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ สี่แจกของมีรสแปลกประหลาดให้กิน ห้าปล่อยไปในสมัย แต่ความจริงถ้าปฏิบัติกันได้อย่างนี้ ก็คิดว่ากฎหมายต่างๆไม่ต้องออกก็ได้กระมัง เป็นว่าหนึ่งจัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง หมายความว่าเธอจะเป็นบ่าวเธอจะเป็นคนรับใช้เธอจะเป็นลูกจ้างก็ตาม ถ้าเราให้การงานเธอเกินกำลังแก่เธอที่จะทำได้แล้วก็ ไอ้งานนั้นนะอย่าหวังเลยว่ามันจะได้ดี มันจะมีผลสมบูรณ์ มันจะกลายเป็นทำลายผลประโยชน์ของเราไป การจะใช้คนต้องใช้ตามความสามารถและตามกำลังที่เขาพึงจะทำได้ ถ้าคนเขียนหนังสือเก่งไปใช้ปั้นวัวปั้นควายมันก็ไม่ไหว คนที่ใช้แรงงานขุดดินขุดทรายเก่งไปใช้เขียนหนังสือก็ไม่ถนัดมันก็ไม่เป็นเรื่อง นี่การงานจะดีหรือไม่ดีผลประโยชน์จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ความฉลาดของเจ้านายเป็นสำคัญ นี่เป็นว่าพระองค์สมเด็จพระทรงธรรมทรงแนะนำว่าจัดงานให้ตามสมควรกับความสามารถของเขาอย่าเกินกำลัง ให้ทำแบบนี้สองให้อาหารและรางวัล เรื่องอาหารและรางวัลนี่มีความสำคัญมาก ถ้าเขาไม่อิ่มเขาจะทำงานไหวหรือ ถ้าเขาทำความดีคนให้รางวัลกำลังใจการกระทำความดีมันก็จะมีมากขึ้น งานจะดี สามรักษาพยาบาลเวลาเจ็บไข้อันนี้เรื่องใหญ่ งานใช้ไข้ไม่รักษามันก็เสร็จ แต่ต่อไปเพื่อคนรับใช้นั่นแหละจะกลายเป็นโจรปล้นทรัพย์ หรือจะเป็นผู้ร้ายที่ฆ่าเก่งฆ่าเจ้า ถ้าเราให้การรักษาพยาบาลดีแล้วเธอจะเลวไม่ได้ นอกจากคนอะไรมีสัญญาวิปลาสเท่านั้น สี่แจกของมีรสแปลกประหลาดให้กินไม่ใช่กินยาพิษนะ หมายความว่าของที่เธอไม่มีโอกาสจะได้กินได้ใช้กับเขาน่ะ หามาให้ในโอกาสที่สมควรเธอก็จะเกิดความดีใจบอกแม่เจ้านายของเราดีจริงๆนะ ท่านกินอะไรท่านให้เรากินแบบนั้นเอากันแบบง่ายๆก็แล้วกันเราชอบอะไร เรากินแบบไหนให้เธอกินซะแบบนั้นอย่าคิดว่าเธอเป็นขี้ข้าเธอเป็นบ่าวเธอเป็นทาสเป็นลูกจ้าง คิดว่าเธอเป็นเพื่อนกับเราเสียก็แล้วกัน แล้วก็ห้ามปล่อยให้ไปเที่ยวเตร่ได้ในเวลาสมควร อย่างวันหยุดแล้วก็ให้ไปเที่ยวบ้างวันที่เขาเทศกาลเกิดขึ้นในบางสมัยแล้วก็เธอไปไม่กักขังจนเกินไป นี่ถ้าเราคิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้จะดีหรือไม่ดีก็จะคิดว่าถ้าเราเป็นบ่าวเป็นไพร่เป็นลูกจ้างเขา ถ้าเจ้านายปฏิบัติกับเราอย่างนี้เราจะมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าฟังธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำแล้วก็ขอได้โปรดเอาใจของเราเป็นเครื่องวัด ถ้าลองเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดดู ถ้าเขาทำอย่างนี้กับเราเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขา ถ้าเรามีความรู้สึกยังไงคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราก็มีความรู้สึกอย่าง นี้ท่านบอกว่าเมื่อเจ้านายปฏิบัติกับบ่าวไพร่แบบนั้น บ่าวไพร่เขาย่อมจะตอบสนองแบบ ห้าอย่างเหมือนกัน คือหนึ่งให้ความเคารพ คือลุกขึ้นก่อน ทำงานก่อนเจ้าก่อนนายเสมอ ใช่ไหม เมื่อเราดีเขาเขาก็มีกำลังใจเขาต้องพยายามลุกขึ้นมีความขยันหมั่นเพียร พยายามทำงานก่อนเจ้าก่อนนายเพราะเกรงว่าเจ้านายท่านจะแม่ ถ้าท่านลงมือทำงานก่อนเรามันก็แย่นี่เป็นความดีของเรานะ ถ้าเราเป็นเจ้านาย สองเลิกงานทีหลัง สามถือแต่ของที่นายให้ สี่ทำงานดีขึ้น ห้านำคุณของนายไปสรรเสริญในที่อื่น เห็นไหม นี่เพราะอาศัยความดีที่เราเป็นผู้บังคับบัญชา ให้ความอุปการะแก่เธอให้งานตามสมควร เธอก็ต้องสนองตอบเราอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าบ้านใดก็ตามมีคนรับใช้มีลูกจ้างมีคนใต้บังคับบัญชา ต่างคนต่างปฏิบัติกันระหว่างเจ้านายกับบ่าวตามที่กล่าวมาแล้วนี่ ขอทุกท่านจงช่วยกันคิด ว่าบ้านของท่านและวงงานของท่านมันจะเจริญรุ่งเรืองและมันจะฉิบหายมันลายลงไป และในเขตขอบเขตกิจการงานของท่านในวงงานของท่านมันจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ ก็เป็นอันว่า ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างก็มีความสุขร่วมกัน ในเมื่อนายจัดงานดี ทำดีต่อผู้รับใช้คนรับใช้เขาก็ทำดีตอบสนอง นี่เมื่อดีมาชนกับความดีแล้วว่าความเร่าร้อนมันจะเกิดแล้วมีจะเลิกจะมีแต่ความเยือกเย็น ขอเล่าลัดๆไม่มีมากนะ ไม่มีอะไรบ้างล่ะ ว่าเดี๋ยวก็จะหายไปซะแล้วนะที่เนาะ อันนี้ก็มาพูดกันถึงทิศต่อไป ทิศต่อไปมีอะไรบ้างล่ะเมื่อกี้นี้ว่ากันถึงเจ้านายก็บ่าวนะ นี่ขอเล่าย่อๆเลย เพื่อให้มันจบเสียวันนี้ 6อุปริมาทิศคือทิศเบื้องบนสำนักพราหมณ์กุลบุตรพึงปฏิบัติได้เหตุ5ประการ คือหนึ่งด้วยกายกรรม คือทำอะไรๆก็ตามประกอบไปด้วยเมตตา เมตตาคือความรัก สองวจีกรรมจะพูดอะไรก็ตามประกอบไปด้วยเมตตาคือพูดด้วยความรัก สามมโนกรรมคือจะคิดอะไรก็ตามก็คิดไปด้วยเมตตาคือความรัก สี่ ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตูคือมิได้ห้ามไม่ให้เข้าบ้าน ไม่เข้าบ้านเรือน หก ให้อามิสทาน นี่หมายความว่าสำหรับสมณะชีพราหมณ์เนี่ย เวลาที่เราจะเข้าไปหาแล้วก็ทางกายก็แสดงความเมตตาให้ปรากฏ ทางวาจาก็พูดดีด้วยความเมตตาทำใจทางใจก็คิดว่าเมตตาความจริงถ้าใจมันเมตตากายกับวาจามันก็เมตตาด้วย แล้วก็สี่ เป็นผู้ไม่ปิดประตูบ้านคือไม่ห้ามเข้าบ้าน ไม่ห้ามเข้าบ้านเข้าเรือน เรามีเมตตานะ แล้วก็ห้าให้อามิสทานคือเพราะสมณะชีพราหมณ์ท่านไม่มีสมบัติจะเลี้ยงตน นี่ไม่ขอพูดมากนะพอดีเวลาไม่พอ พระองค์สมเด็จพระทศพลตรัสต่อไปว่าสมณะชีพราหมณ์เมื่อได้รับบำรุงแบบนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานหก เราทำห้าท่านให้หก ที่หนึ่งห้ามไม่ทำความชั่ว สองให้ตั้งอยู่ในความดี สามอนุเคราะห์ด้วยน้ำใจงาม สี่ให้ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง ห้าทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มใสถ้าเราสงสัย หกบอกทางสวรรค์ให้ คำว่าสวรรค์ก็หมายความทางแห่งความสุขไม่ต้องไปเลือกเอาเวลาตาย คือว่าอาการแบบใดก็ตามคำว่าบอกทางสวรรค์ให้หมายความแนะนำว่าทำอย่างนี้นะมันจะรวย ทำอย่างนี้มันจะมีความสุขอะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นอันว่าในเมื่อเราดีกับท่านท่านก็ดีกับเราในทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างก็มีความสุขเพื่อเป็นการตอบสนองซึ่งกันและกัน ตามที่พระพุทธเจ้ากับว่าปูชาและปฏิปูชังมนโกปฏิวันทนัง ผู้บูชาได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้การไหว้ตอบต่างคนต่างมีความสุข เรื่องทิศหกหมดไป มานี่มาพูดน้องอบายมุข คือเหตุ ที่จะสร้างความชิบหายเกิดขึ้นหกอย่าง มันก็จะไปซ้อนกับห้าแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ซ้อนกับสี่ ไม่เป็นเราว่ากันง่ายๆเบาๆไปเลยเวลาเหลืออีกประมาณ8 นาที คืออบายมุข เหตุเครื่องความจะทำให้สร้างความชิบหายเกิดขึ้นมีหกคือหนึ่งดื่มน้ำเมา สองเที่ยวกลางคืน สามเที่ยวดูการเล่น สี่เล่นการพนัน ห้าคบคนชั่วเป็นมิตร หกเกียจคร้านทำการงาน อาการอย่างนี้ทั้งหกเกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลนั้นจมปรัง หาความดีหาความเจริญได้ยาก นี่เรื่องกล่าวถึงโทษ ว่าการดื่มน้ำเมานี่มีโทษ6อย่างขอพูดย่อๆนะ 1เสียทรัพย์ 2ก่อการทะเลาะวิวาท 3เกิดโรค 4ต้องถูกติเตียน 5ไม่มียางอาย 6พรกำลังปัญญา เห็นใจไม่อธิบายเวลาเล็กน้อยก็น่าจะเข้าใจ นี่ท่านบอกว่าการเที่ยวกลางคืนมีโทษ6อย่าง มันเป็นโทษ 1ชื่อว่าไม่รักษาตัวจะตายเมื่อไรก็ได้ 2ชื่อว่าไม่รักษาลูกเมีย ดีไม่ดีเมียมีชู้ส่งเดชก็ยังได้ 3ชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัติไฟจะไหม้โจรจะปล้นขโมยจะลักมาอะไรก็ได้ 4เป็นที่ระแวงของคนทั้งหลายไอ้เที่ยวกลางคืนเนี่ยของเขาหายอาจจะระแวงเรา 5มักจะถูกใส่ความว่าเป็นคนลักคนขโมยหรือเป็นคนชั่ว 6ได้รับความลำบากมาก ความจริงนักเที่ยวเนี่ยเขาไม่คิดไง ดีไม่ดีไปไปเมื่อยๆอาบอบนวดที่ไหนก็ยังได้ ท่านว่าอย่างนี้แล้วก็จำไปคิดลองไปคิดกันแล้วกันจะขอลัดเวลาน้อย แล้วก็3ดูการเล่นท่านบอกมีโทษ6อย่าง คือรำที่ไหนไปที่นั่นเสียเวลาการงาน 2ขับร้องที่ไหนไปที่นั่นเสียเวลาการงาน 4ดีสีดีเป่าที่ไหนไปที่นั่นก็เสียงานเหมือนกัน 5เสภาที่4ขอโทษ3ดีที่ไหนที่สีดีเป่าที่ไหนไปที่นั่น 5เสภาที่ไหนไปที่นั่น6เพลงที่ไหนไปที่นั่น7เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น เป็นอันว่าเขามีการบันเทิงกันที่ไหนก็ไปไปซะไม่เลือกเวลา ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าคนไม่รักษาตัว ไม่รักษาฐานะไม่รักษาทรัพย์สิน มีแต่โทษไม่มีคุณ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเสียเวลาการงาน เสียสุขภาพ มีแต่ความบันเทิงบ่อยๆไม่ทำมาหากินก็พัง ก็พิจารณาเองก็แล้วกัน แล้วก็ข้อที่สี่ท่านบอกเล่นการพนันมีโทษ6คือเมื่อชนะย่อมก่อเวรหมายความเมื่อชนะเขาแล้วว่าอยากจะเอาให้มันได้มากไม่ช้าก็บรรลัย สองเมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์สินที่เสียไปก็ใช่แล้วนั่งโอดครวญ พอจะได้กินก็ไม่ได้กินไปเสียทั้งหมดแล้ว อย่างเล่นม้าเขาม้ากินกระทั่งแฟบ เล่นลอตเตอรี่กินกระทั่งเนื้อที่กำลังรวนยังอยู่ในกระทะ สามทรัพย์สินย่อมฉิบหาย สี่ไม่มีใครเชื่อถือในถ้อยคำนักเลงการพนันนี่ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำแต่ว่าห้าเป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อนเพื่อนดูถูกดูหมิ่นว่าเป็นคนเลว สามไม่มีใครจะแต่งงานด้วยก็ไม่แน่ในคนสวยๆเหมือนกันก็แต่งในคนดีก็ไม่แต่งด้วยหรอก เอาอย่างนี้รวมความว่าการเล่นการพนันย่อมมีโทษอย่าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพนันมีที่ไหนขโมยขโจรมีมากที่นั่น มีตั้งบ่อนการพนันที่ไหนทรัพย์สินของชาวบ้านหายมากที่นั่นโอ้เวลานี้เยอะ คนที่เขาปราบการพนันแต่เขาเป็นเจ้าของบ่อนการพนันก็เยอะไป บ้านเมืองที่มันเร่าร้อนอยู่เวลานี้ก็เพราะคนชั่วมาก ข้อห้าการคบคนชั่วเป็นมิตรมีโทษหกอย่าง เพื่อหนึ่งนำให้เป็นนักเลงการพนันนี่คนชั่วนะเขาชอบนี้ สองแนะนำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ สามแนะนำให้เป็นนักเลงหลงนักเลงเหล้า สี่แนะนำให้เป็นคนลวงเขาด้วยของปลอม ห้านำให้เป็นคนลวงเขาซึ่งหน้า หกนำให้เป็นคนหัวไม้ ตรงความมาคบคนชั่วเป็นมิตร เวลานี้เขาก็แนะนำแต่ยังไงไหม แนะนำให้ทำลายชาติเอกราชมีอยู่ แต่เขาบอกมันไม่ดีการเป็นอิสรภาพไม่ดีสู้มาร่วมกันเป็นขี้ข้าทั้งเมืองดีกว่า ขอแถมอีกข้อหนึ่ง แนะนำ ให้เป็นนักเลงเจ้าชู้เจ้าชู้กินเหล้าเป็นสำคัญสำคัญแนะนำให้เป็นขี้ข้ากันทั้งชาติ อิสรภาพมีอยู่ไม่ชอบแนะนำให้เป็นขี้ข้าเขาให้กินเท่าไรก็ต้องกินเท่านั้น ใช้เท่าไรก็ใช้เท่านั้นนี่เป็นอย่างนี้ เหนื่อยเขาบอกก็ไม่เหนื่อยก็ต้องทำ นี่ข้อสุดท้ายคนเกียจคร้านมีโทษห้าอย่าง ไม่ใช่มีโทษหรอกลักษณะของคนขี้เกียจเนี่ยมีห้าอย่าง ที่มักจะอ้างว่าหนาวนักแล้วก็ไม่ทำงาน เกินไปไม่ทำงาน เย็นเกินไปแล้วไม่ทำงาน ยังเช้าอยู่ไม่ทำงานหิวไม่ทำงานกระหายไม่ทำงาน เป็นนั้นว่าลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของคนที่หาความดีไม่ได้มีแต่ความหายไม่ปวง ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกไม่ทำทุกอย่างหนาว ก็ไม่ทำร้อนก็ไม่ทำเย็นก็ไม่เย็นแล้วก็ไม่ทำยังเช้าอยู่ก็ไม่ทำหิวก็ไม่ทำกระหายก็ไม่ทำในเมื่อไม่ทำแล้วมันจะมีอะไรจะกินล่ะ ทรัพย์สินนั้นก็ไม่มี อย่างนี้เป็นขอทานก็ยังไม่ได้เลยขอทานเขาต้องขยัน เป็นคนประเภทนี้ที่เขาเรียกกันว่ายาจกหรือว่านาภิภกเป็นคนที่ยากจนหรือว่ามหาทุกขตะ เป็นคนที่มีความทุกข์สูงสุดในชีวิตแห่งความทุกข์ อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สำหรับธรรมวิภาคหมวดแรกใน ขั้นความรู้ของนักธรรมตรี ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะหมดแต่ความจริงเท่าที่ผมพูดมานี่ ท่านยังจงอย่าจะไปใช้ในหลักสูตรของนักธรรมตรีปริยสอบตก เพราะมีหลายอย่างที่ผมพูดเกินวิสัยของนักธรรมตรีที่จะพึงศึกษา แม้แต่นักธรรมเอกก็ยังมาศึกษากัน แต่ว่าโดยอาศัยธรรมะขององค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสมามีความประสงค์อย่างไร ผมก็แก้ไขไปตามนั้นเพื่อความเข้าใจของท่าน ถ้าบังเอิญจะมีการผิดพลาดเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการจะพึงมีขึ้นแล้วขอท่านหลายโปรดให้อภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี